แนะนำแอปพลิเคชันบนระบบ iOS นะครับ แอปที่ช่วยเหลือคนตาบอดไทยเราชื่อว่าแอป Smart ถ้าบน iOS เนี่ยใช้เสียงกัญญาเนี่ยไม่ค่อยอ่านคำว่า Smart เลยนะ แต่ชื่อแอปจริงๆก็คือ Smart Eye ตาอัจฉริยะ ผมแปลไทยเองนะ ไม่รู้เขาแปลว่าอะไรนะ
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากบริการหมอคอม 1414 Plus นะครับ พอดีพี่โจเมืองนนท์ของเรานะครับผมบอกมาว่ามีน้องๆน้องลูนแนะนำมานะครับ ขออนุญาตเอ่ยถึงนะครับ ว่าเดี๋ยวนี้แอปเนี่ยพี่ได้ลองใช้ยังแนะนำพี่ลงหน่อยช่วยมารีวิว ก็ต้องบอกว่าผมเองตอนแรกก็ยังใช้แล้วงงๆ พี่โจก็มาแนะนำวิธีการก็พอที่จะใช้งานได้ประมาณหนึ่งเดี๋ยวมาเรียนรู้ไปด้วยกันกับแอปพลิเคชัน Smart Eye โดยฝีมือคนไทยเพื่อช่วยเหลือคนตาบอดไทยอ่ะครับผมเริ่มต้นก็ไปที่
App Store
ปลดล็อก iPhone ให้เรียบร้อย
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
แล้วก็หาไอคอนแอป App Store เขาเป็นแหล่งดาวน์โหลดแอปสำหรับพวกเราที่ใช้งาน iPhone ผู้ใช้งานที่ใช้งาน Voice Over อันหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ App Store
App Store หน้าจอ Home ค้นหา เก็บ
แล้วก็มาที่แท็บค้นหานะครับขวามือล่างสุด
ค้นหาหัวข้อ รายการแท็บ เลือกอยู่ ค้นหาปุ่มทับ5 จาก5
ของผมเลือกอยู่แล้ว เนี่ยครับเลือกอยู่แล้ว
เลือกอยู่ ค้นหา ปุ่มทับ5จาก5
ใครยังไม่เลือกก็1นิ้วแตะ2ครั้งให้เลือกแล้วปัดซ้ายย้อนกลับมาที่หรือแตะด้านบน
ค้นหา หัวข้อ เกม แอป เรื่องราว และอื่นๆ ช่องค้นหา
เกมแอปเรื่องราวอื่นๆช่องค้นหาครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
แตะสองครั้งเพื่อแก้ไข ช่องค้นหา ช่องค้นหา กำลังแก้ไข เกมแอปเรื่องราว
แล้วเปลี่ยน
และอื่นๆ
คีย์บอร์ดให้เป็นภาษาอังกฤษแล้วพิมพ์คำว่า Smart เว้นวรรค I พิมพ์ตามผมนะ
W A S S
S Sierra
Search Delete M M
M Mike
A A
A Alpha
E R R
R Romeo
T Tango T
T Tango เว้นวรรคครับ
Space
แล้วก็ I ที่แปลว่าดวงตาครับ
E E
E Echo
T Y Yankee
Y Yankee
Y T R E Echo
แล้วก็ E Echo หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ
E
โอเคเสร็จแล้วกดที่ปุ่มค้นหาด้านล่างขวามือสุดๆกดเลยครับปุ๊บหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปปั๊บ
Search I ช่องค้นหา แตะสองครั้งเพื่อแก้ไข
เสร็จแล้วปัดขวามาหาคำว่า Smart Eye
ลางข้อความยกเลิก ปุ่ม การโฆษณาเฮลเกมส์รับการซื้อภายในแอปปุ่ม
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ปัดขวาอีก
การโฆษณาปุ่ม
ขวาอีก
I สุขภาพและฟิตเนส 5 ดาว การจัดอันดับ1จำนวน ปุ่ม
คือใครใช้เสียงกัญญาเหมือนผมอ่ะเขาอ่านว่า eye เฉยๆตัวนี้แหละครับตัวจากต่อจากการโฆษณาเนี่ยแหละครับเขาจะบอกว่าตัวนี้
I สุขภาพและฟิตเนส 5 ดาว การจัดอันดับ1จำนวน ปุ่ม
ของผมติดตั้งแล้วปัดขวาก็จะเป็น
เปิด ปุ่ม
เปิดนะครับแต่ของคุณจะเป็นลับเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดข้างในสักนิดนึงว่า เป็น Smart Eye ตัวจริงหรือเปล่า
I สุขภาพและฟิตเนส 5 ดาว การจัดอันดับ 1จำนวน ปุ่ม
เจอคำว่า eye หรือ Smart Eye เนี่ยครับผมสุขภาพเนี่ย <laughs> ตัวนี้ครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
ภาพหน้าปก I รูปภาพ
เดี๋ยวขออนุญาตไปที่ด้านบนสุด
ค้นหา ปุ่ม ภาพหน้าปก I รูปภาพ
ภาพหน้าปก Smart Eye ปัดขวามา
I หัวข้อ
Smart Eye หัวข้อ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง ปัดขวา
ดูอังคารนาชาบูชาร์ตปุ่ม
เนี่ย ผู้ผลิตต้องเป็นของคนนี้นะครับ คุณฟังแล้วไปเทียบเคียงกันว่าชื่อคนนี้
ดูอังคารนาชาบูชาร์ตปุ่ม
เนี่ยชื่อนี้นะ คุณต้องเป็น Smart Eye ของคนคนนี้
ดูอังคารนาชาบูชาร์ตปุ่ม
แล้วปัดขวามาที่
เปิดปุ่ม
ติดตั้งหรือรับ กดรับปุ๊บ สแกนนิ้ว สแกนหน้า กดปุ่ม แล้วแต่คุณจะกดรับอย่างไร หรือใส่รหัสผ่าน Apple ID เดี๋ยวไปอ่านรายละเอียดข้างล่างกัน
แชร์ทั้งหมด1อายุ หมวดหมู่ นักพัฒนา ภาษานักพัฒนา
เนี่ย
ภาพหน้าปก ดวงทานาชาบูชาร์ตปุ่ม
นี่คือนักพัฒนา ก็คือคนเมื่อกี้ ชื่อคนเมื่อกี้แหละครับ ต้องเป็นคนคนนี้
ภาษา N อังกฤษ ปุ่ม
อ๋อภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยเนอะ
ขนาด 80 เมกะไบต์ ปุ่ม
80 เมกะไบต์
ภาพหน้าปก รูป ภาพหน้าปก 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 iPhone ปุ่ม แอปพลิเคชัน ช่วยเหลือผู้ที่บกพร่องทางได้มองเห็น ระบบจะช่วยอ่านค่าที่อยู่บนใบเสร็จค่าน้ำ ค่าไฟ ลอตเตอรี่ เครื่องระดับออกซิเจนในกระแสเลือด
โอ้ นี่คือรายละเอียดของเขาที่ทำได้นะครับ ใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟ ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่พอแล้วก็ ไอตัวเครื่องวัดออกซิเจนนะในกระแสเลือดที่หนีบนิ้วผมมีอะไรให้เล่นมั่งเนี่ย โอเค สรุปว่าคุณกดรับและติดตั้งปัดซ้ายย้อนกลับมาที่ปุ่ม
ระภาพหน้าปก I
นะเลยไปเลยมาเพื่อนๆ
I ดูอังคารนาชาเปิดปุ่ม
เนี่ย เพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จแล้วติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิดเข้าใช้งานแอปกันเลยนะครับ1นิ้วแตะ2ครั้งผมต้องขออภัยด้วยจำไม่ได้เหมือนกันว่ามีอนุญาตให้เข้าถึงเลยไหมถ้ามีอนุญาตกดอนุญาตให้เขาหน่อยนะ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปเปิดปุ๊บ
เปิด I รูปภาพ
เข้ามาแล้วครับ
I ปัดหน้าจอเพื่อถ่ายภาพ
อ้าวเขาบอกว่าปัดหน้าจอเพื่อถ่ายภาพเดี๋ยวผมขอการลดเสียงให้ปิดก่อนดีกว่าเนาะ
คำ ตัวอักษร บังคับในแนบเริ่มต้น ตัวบรรจุ ภาษา เสียง การหลบเสียง เปิด การหลบเสียงปิด
การหลบเสียงปิด ค่าที่เขาใช้งานเนี่ยคือเขาจะส่องไปแล้วบอกว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยคืออะไรเราสามารถปัดขวาอ่านได้เลย เอาอ่านสิ
ถ่ายรูป ปุ่ม
เอาไม่รู้ว่าคืออะไร
I หัวข้อ
คือเมนูเขาจะมีแค่นี้Smart Eye หัวข้อ
I หัวข้อ
ปัดขวามาตรงนี้เขายังไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมส่องคืออะไรเดี๋ยวผมลองเอามือถือมาวางตรงนี้ ปั๊บเห็นเป็นอะไรเห็นเป็นอะไร
I หัว ไม้แปรรูป
ไม้แปรรูปโอ้ นี่มือถือนี่มือถือนี่มือถือ
I หัว
เห็นไหม
ถ่ายรูป ปุ่ม ไม้แปรรูป
โอ้ยังเห็นเป็นไม้แปรรูปคือจริงๆเอากระเป๋าสตางค์มาซิกระเป๋าสตางค์มา คือจริงๆตรงเนี้ยคุณก็ส่องใช้กล้องหลังนะกล้องหลังส่องเดี๋ยวส่องตอนนี้เป็นอะไร
ถ่ายรูปปุ่ม
แล้วก็ปัดซ้ายปัดขวา
กระเป๋าสตางค์ไม้แปรรูป
เนี่ยกระเป๋าสตางค์อยู่บนไม้แปรรูปก็คือพื้นโต๊ะเนี่ยกระเป๋าสตางค์รู้ว่าเป็นกระเป๋าสตางค์เลยเห็นป่ะ อย่างเงี้ย คือเราส่องไปที่ไหนอย่างเช่นตอนนี้ผมจะส่องไปตรงตู้ทางนู้นเป็นตู้แล้วก็หน้าต่าง
ถ่ายรูป ปุ่ม ชั้นหนังสือ ม่าน หน้าต่าง
เนี่ยชั้นหนังสือม่านหน้าต่างเนี่ยตรงนู้นมีชั้นหนังสือม่านหน้าต่างก็เป็นการทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราส่องไปคืออะไร แต่โจทย์ของเรา เดี๋ยวมาเริ่มกันต้นผมจะลองที่เขาบอกว่าทำไม่ได้ในนั้นแต่ว่าลองเล่นแล้วอันนี้แบงค์อะไรไม่รู้นี่แบงค์มาแล้วจับวางมือถือในแนวตั้งและแบงค์ก็เป็นแนวตั้งแล้วยกให้สูงขึ้น ประมาณคืบหนึ่งแล้วก็ปัดขวามาที่ปุ่ม
ถ่ายรูป ปุ่ม
ถ่ายรูปพอเจอปุ่มถ่ายรูปแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บปุ๊บ
ถ่ายรูป
ส่องให้ตรงนะส่องให้ตรงนะ
ปุ่มย้อนกลับ
แล้วรอเขาแป๊บหนึ่ง
กรุณารอสักครู่หัวข้อ
กรุณารอสักครู่นี้ผมปัดขวามา
รูปภาพ รูปภาพ กรุณารอสักครู่ ปุ่ม ย้อนกลับ ปุ่ม กรุณารอสักครู่หัวข้อ
เน็ตดีไหมเนี่ยเน็ตดีไหม
รูปภาพ
กรุณาถ่ายภาพอีกครั้ง
กรุณาถ่ายภาพอีกครั้ง
ปัดหน้าจอเพื่อถ่ายภาพ
เปิดปัดหน้าจอเพื่อถ่ายภาพคืออะไรอ่ะ
บักปุ่ม I หัวข้อ สกุลเงิน
สกุลเงิน
ถ่ายรูป ปุ่ม ถ่ายรูป ปุ่ม
รู้ว่าเป็นเงินแต่ไม่รู้แบงค์อะไรเหรอ เนี่ยเขารู้ว่าเป็นสกุลเงินแต่ไม่รู้
ถ่ายรูป ปุ่ม
เอามา
สกุลเงิน ถ่ายรูป ปุ่ม
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปอ่ะส่องให้สูงขึ้นปุ๊บ
ถ่ายรูป
เอาใหม่เอาใหม่
ปุ่ม ย้อนกลับ
ไม่รู้ว่าแบงค์อะไรเหรอรู้ไหม
ธนบัตร
ผลการวิเคราะห์ธนบัตร100
100 บาท
บาท
นี่เขาบอกเลยธนบัตร100เพื่อนๆเมื่อกี้ก็กดซ้ำอีกทีหนึ่งที่ถ่ายรูปคราวนี้เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนแบงค์เปลี่ยนแบงค์เปลี่ยนแบงค์แบงค์นี้แบงค์อะไรโอ้อันนี้แบงค์ผมว่าแบงค์ใหม่เลยเพื่อนๆแบงค์เหมือนใบเสร็จเลยเนี่ยแล้วปัดขวามาที่
ปุ่ม ย้อนกลับ บัตรของขวัญ โลโก้อื่น ฟังซ้ำ ปุ่ม
อ้าวเราสามารถฟังซ้ำได้เนี่ยฟังซ้ำของเมื่อกี้1นิ้วแตะ2ครั้ง
ฟังซ้ำ
ธนบัตร100 บาท
นะแต่ไม่ใช่ของใหม่นี่นะเราต้องปัดมาที่ย้อนกลับ
บัตรของขวัญปุ่มย้อน ผลการวิเคราะห์ ปุ่ม ย้อนกลับ
ปัดมาที่ปุ่มย้อนกลับแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้ง
I
ปัดหน้าจอเพื่อถ่ายภาพ
แล้วปัดไปขวาหาปุ่มถ่ายภาพ
สกุลเงิน สกุลเงิน ถ่ายรูป ปุ่ม
ถ่ายรูปเจอถ่ายรูปแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเขาใช้กล้องหลังนะ ยกให้สูงขึ้นจาก แบงค์ที่ผมถ่ายเนี่ยประมาณคืบหนึ่ง ประมาณคืบหนึ่ง แล้วใช้กล้องหลังนะ1นิ้วแตะ2ครั้งใหม่
ถ่ายรูป
ปึ๊บ
ปุ่ม ย้อนกลับ
แล้วเราเข้าอ่าน
ธนบัตร 20 บาท
ผลการวิเคราะห์ธนบัตร 20 บาท
นี่ธนบัตร20 บาท อันนี้ตรงนะอันนี้ตรงแต่ว่าก็เสร็จแล้วก็อย่าลืมปัดมาที่ปุ่ม
ผลการวิเคราะห์ ปุ่ม ย้อนกลับ
ย้อนกลับปัดขวามาที่ย้อนกลับแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งปึ๊บ
I
ปัดหน้าจอเพื่อถ่ายภาพ
เดี๋ยวขออภัยครับ ไมโครโฟนผมอยู่ไหนเนี่ยอ๋อไมโครโฟนอยู่นี่ ต่อมา นี่ครับ ลอตเตอรี่แต่เป็นของปี 2564 แต่เลขอะไรอยากรู้เลข เอาแบงค์ถอยไปก่อน เหมือนเดิมจับลอตเตอรี่เป็นแนวตั้งมือถือก็เป็นแนวตั้ง แล้วยกให้สูงขึ้นประมาณคืบหนึ่งแล้วปัดขวามาที่ปุ่มถ่ายภาพ
ถ่ายรูปปุ่ม
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปแหมชอบพูดถ่ายภาพถ่ายรูปหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปึ๊บ
ถ่ายรูป ปุ่มย้อนกลับ
แล้วรอเขาวิเคราะห์อย่าลืมอย่าลืม ห้องที่มีควร
กรุณาถ่ายภาพอีกครั้ง
ผลการวิเคราะห์
ฮะอะไรนะ
ปุ่มบา I หัวข้อ
ปัดหน้าจอเพื่อถ่ายภาพ
I หัวข้อ ถ่ายรูปปุ่ม
เขาบอกให้ถ่ายอีกครั้งเหรอเอามาถ่ายครั้ง ปึ๊บ
ถ่ายรูปปุ่มถ่ายรูปปุ่มถ่ายรูป
ถ่ายรูป ถ่ายรูปปุ๊บเคาะใหม่แล้ว
ปุ่มย้อนกลับ
ผลการวิเคราะห์ได้ไหม
ผลการวิเคราะห์
ลอตเตอรี่วันที่ 1 ธันวาคม 2564 หมายเลข 8 5 5 2 3 8
อ้าวได้ครับเพื่อนๆบอก คือยกให้สูงให้มันเห็นให้หมด เราจะรู้ลอตเตอรี่วันที่เท่าไหร่ด้วยและหมายเลข 855238 ถูกไหมเพื่อนๆ ถูกไหมถูกไหมถูกนะเพื่อนๆผม สอบถามพี่พัฒมาแล้วเมื่อกี้นี้เพราะตอนนี้อัดอยู่ในห้องสมุดนะครับถูกต้อง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมลองดูผมยังไม่ได้ลองใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ ตัววัดออกซิเจนนะครับแต่ว่าวิธีเทคนิคการถ่ายเนี่ยผมแนะนำทั้งแบงค์ทั้งลอตเตอรี่เนี่ยจับให้เป็นแนวตั้งจับให้เป็นแนวตั้งก็คือเน้นเป็นแนวสูงนะครับ เอาตัวส่วนแคบๆอยู่เข้าหาตัวเองและส่วนยาวๆออกไปด้านนอกนะครับก็คือแนวยาวออกด้านนอกเป็นแนวตั้งแล้วก็มือถือเราจับแนวตั้งแล้วก็ ทาบลงไปให้เสมอแล้วก็ยกสูงขึ้นมาประมาณคืบนึงแล้วกดถ่ายภาพ ถ่ายครั้งแรกยังไม่ได้กดถ่ายครั้งที่2แล้วรอแป๊บนึงเขาก็จะอ่านนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันฝีมือคนไทย ที่น่าสนใจนะครับก็น้องเขาแนะนำมาผมก็มาแนะนำต่อนะครับขอบคุณน้องลูน ขอบคุณพี่โจ้เมืองนนท์ที่มาแนะนำและให้ผมลองมาสาธิตตรงนี้ขอบคุณพี่โจ้ด้วยที่ไปหาลอตเตอรี่มาให้น้องทำการรีวิวสาธิตนะครับก็ ลองนำไปใช้งานกันดูนะครับสำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้ Smart Eye ที่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าผมลองให้ดูประมาณ 2 อย่างนี้ 3 อย่างนี้ก็คือดูสิ่งของ อ่านแบงค์ได้อ่านลอตเตอรี่ได้ก็มีเขาบอกว่าอ่านในใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟแล้วก็วัดออกซิเจนเครื่องวัดออกซิเจนได้ด้วยลองนำไป ใช้งานกันดูนะครับวันนี้ แนะนำแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ Smart Eye ตาอัจฉริยะกับผมสิโชคบริการหมอคอม 1414 Plus นำเสนอครับใครมีสิ่งดีๆแอปดีๆ แจ้งกันได้นะครับ กับบริการหมอคอม 1414 Plus ผมจะมาลองกันแบบสดๆ ให้ดูว่าใช้งานจริงได้ไม่ได้อย่างไร แต่นิดนึงอย่าลืมอยู่ในที่ที่แสงเพียงพอ แล้วก็ฝึกในการที่จะถ่ายสิ่งของให้มือไม่สั่น ยกได้ระนาบด้วยนะครับ เริ่มเหนื่อย เดี๋ยวไปต่อกับระบบปฏิบัติการ Android อีกว่า เอ๊ะมันใช้งานแบบนี้ได้ไหม ใช้งานเหมือนกันหรือเปล่า ไปเรียนรู้พร้อมกันในบทต่อไปกันครับสวัสดีครับผม
การหน้าจอรี